ชวนชื่นแฟมิลี่
สวัสดี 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 สวัสดีชวนชื่นยุคใหม่ แบกความหาคนเอามาให้ชวนชื่นยุคใหม่ สวัสดี สวัสดี ชวนชื่นครอบครัวหันษาสวนเสหา กันมาถึงบ้าน ขอเชิญคุณน้องคุณหนู ถ้าแม้นชอบดูก็เปิดทรูวิชั่น เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูงามช่อง 23 เขาจัดตามแฟชั่น ถึงเวลาก็มาพร้อมกัน เปิดทรูวิชั่นสนุกกันทั่วไทย
สวัสดีครับ และนี่คือรายการชวนชื่นโชว์ วันนี้เศรษฐีจะหาคนดีมีวิชาไปช่วยเหลือลูกสาวได้หรือไม่ มาชมกันต่อได้เลยครับ
เฮ้ย บอกกันที่ว่านอกจากเขาโชว์เชือกเนี่ยเขาแล้วเพื่อนเขาทำอะไรได้
You show
My friend, my friend,
My friend.
Your friend?
Yes.
You show.
Yes, he can sing a song.
Sing song. Sing a song.
Sing a song, Chop.
What song?
What song you sing?
14 อีกครึ่ง
14อีกครึ่ง
14เปล่าไม่ใช่14คลิป14
14อีกครั้งไว้สิแต่เขาพูดไม่ใช่14อีกคลิป
อ๋อ นึกว่า 14 แล้วคลิปแบบ
บ้า
ศิลปชัย
คนละศาสนา Come on please 14 อีกครั้งเสกโลโซ Music ฉันมี 14 อีกแล้ว โอ้ good ปรบมือโอเค
นี่ขนาดยังไม่ได้ร้องท่อนต่อไปนะ
เหรอท่อนต่อไปร้องว่าไง
ท่อนต่อไปร้องไม่ได้
อ้าว บ้า You sing song?
นิดหน่อย นิดหน่อย
One song, what song, what song?
คนใจไหน
อ๋อ อะไรนะ
คนใจไหน
คนใจง่าย
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เข้าใจไหม ไอสลันยู
Yes.
Music.
อ้าว ไหวไหม
โอ้ไหวไหม
ไหวไหม
สบายดีไหม
ไม่ได้ถามสบายดีไหมไอเนี่ยสมองเนี่ยไหวไหม
ปรบมือโอ้โห
เอาไหมท่านเลือกไหมครับ เลือกไหม
มีอีกไหมคนดีมีวิชา
ไม่มีอะไรหรอกความสามารถเขาไม่เกี่ยวอยู่ต้อง magic in the เขาอะไร
เอาภาษาไทยดีกว่าครับ
ต้องคนที่มีวิชาที่จะสู้กับจอมาร
ไม่ใช่มาร้องเพลงอย่างนี้แต่
เอาคนที่
โอเค thank you
คนนี้เนี่ย come on come on
Thank you
Robbie
thank you
Thank you
Mr. Lobby
คนนี้เป็นโปรโมเตอร์มวยอยู่เกาะสมุย ตอนหลังมวยไม่ค่อยมี
เพราะว่า
จัดลิงต่อยกัน
อันนี้เขาก็สืบสานศิลปะของไทยเหมือนกันก็คือเขาเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยอยู่ที่ฮอลแลนด์
โอ้
ตอนนี้เพื่อนเราพี่ต้อยเขาเป็นครูมวยอยู่ที่เดนมาร์กไปได้ไปรู้จักกันเขาฝากมาเขาก็เลยมาเที่ยวก็เลยมาโชว์หน่อย
พี่ต้อย
ก็ปรบมือให้เขาหน่อยเขาเป็นโปรโมเตอร์มวยไทย
โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะถือว่าเอาศิลปะของไทยไปเผยแพร่นะครับ
โอ้ยอย่าหลงระเริงฝรั่งให้มาก คนไทยก็มีฝีมือ
บอกเข้าไปว่าจะทำอะไรอาเจก
วิชานินจาหายตัว
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นเจ้าของวิชานินจาตะภาพน้ำ
โอ้ย
นินจาหายตัวไม่เกี่ยวกับตะภาพ
นี่เพิ่งเดินทางกลับมาเลย
ที่ไหน
หลวงพ่อโสธรนี่เขาเอาไปปล่อยแล้วก็ว่ายน้ำมาเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ำกันนักหนา
ทำไมต้องไปถึงนู่นวัดอรุณก็ตึม
ขอเวลาติดหนวด
ไม่เกี่ยว ท่านจะทำอะไรบอกทางนี้ได้
มีวิชาอะไรที่จะไปสู้กับจอมมารเพื่อจะช่วยตัวลูกสาวเรา
เราสามารถหายตัวไป แล้วไปช่วยลูกสาวท่านมาได้
เฮ้ย
มีอะไรดีมาโชว์หน่อย
โอ้วิชาหายตัวของนินจา
มันลอยโคโดโมะอยู่แล้วก็บอกว่าหายตัวปัญญาชัดๆมีใครมั่งที่มีความสามารถทางด้าน
มี
วิชามายากล
โอ้โห มีอีกคนนึง
ไอ้นี่ไง มีไหม
มีนี่
ทำอะไรได้
อ่ะโอเคดนตรีมา ไอ้หนูชื่ออะไรเนี่ยชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อว่า
ชื่อนายทองม้วนครับ
ไอ้ทองม้วนชุดนี้โชว์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ก่อนเมีย
ขวบครับ
สัญญากับข้านะว่าจะไม่ไปโชว์ที่ไหน
อ๋อ
แม้กระทั่งที่นี่ก็อย่ามาโชว์อีกไปไกล
ๆเอาไม่ดีเหรอครับคุณพี่
อุ้ยมีอีกไหม
คงไม่มีใครแล้วเหลืออีกคนเดียว
ๆเอ้าเขาเป็นใครเอามาโชว์เลย
มาแล้วครับท่าน
ทางไหนแล้วอยู่นี่
ฮะ
สุดยอดมายากล ไม่ธรรมดา
ทำไมสำลีเขาเล็กกว่าเดิม
ทำไมถึงไม่มา
เขามาตั้งนานแล้วไม่เรียกเขาเล่า อ้าว
มองอะไรครับคุณพี่
คุยกับเขาสิท่าน
ไหนเล่า
เอ๊ะก็ยืนอยู่กับท่านนั่นแหละ
ก็เห็นเนี่ยครบหมดหน้าเดิมๆทั้งนั้นหน้าเดิมๆทั้งนั้นมีใครที่ไหนเล่า
เอ๊ะท่านนี่เป็นไปมากนะปีนี้แกก็ยืนต่อหน้าต่อตาท่านเนี่ย
ไม่มี อย่ามาล่อเล่นนะข้านะ
นี่ถ้ามันพูดได้มันคงพูดด้วยแล้วแหละ
เฮ้ย บังอาจขึ้นมาบนเรือนไปกินน้ำข้าวข้างล่างทุกคน
ไม่ใช่หมา
เฮ้ยไม่อยู่ข้างบน โอ้โห
เจ้าเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ข้าคือนักมายา
โอ้นักมายา
อะไรนะ
นักมายาหรือนักเมายา
มายามายา
นี่เล่นไอ้ตัดตัวอะไรเปล่าเนี่ยฮะ ต่อสักที
ไม่ใช่กันเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์
อันนี้มาเต็มตัวแล้ว
ก็ที่ตัดตัวขาดสองท่อนไง
โอ้ยคนละคน
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่จา
นี่คือเล่นตัดตัวอยู่หรือว่าตัดแล้วไม่ประสบความสำเร็จในการต่อเลยเหลือมาเท่านี้
ธรรมดาเล่นกลหรืออยู่ร้านจ่าเริงคะ
อะไร
อะไร
ไม่ได้กบเหรอ
โอ้โห คนละนี่เจ้าจะมาโชว์อะไรท่านเศรษฐีดู
จะมาทำอะไร
เดี๋ยวเราจะมาพับกระดาษให้เป็นกบ
เดี๋ยว
นั่นไงชัด
เลิกตัดตัวได้แล้ว โชว์ชุดกบเลย
นี่โชว์สองชุดพร้อมกันเลยนะตัดตัวด้วยกบด้วย
เดี๋ยวจะโชว์ชุดกบเลย
ฮะ
เดี๋ยวจะโชว์ชุดกบเลย
ไม่ต้องทำก็ได้นะความจริงอะ
อะไรนะ
ไม่ต้องทำก็เหมือน
เขามีวิชา
มีวิชามีความสามารถ
เจ้ารู้หรือยังว่าเจ้าจะมาทำอะไร ยืนคุยยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอานั่งซะ ว้าว โอ้โห ยังอยู่
เจ้ารู้หรือยังว่าลูกข้าน่ะถูกจอมอสูรจับตัวไป
ข้ารู้แล้ว
ข้าต้องการเอ้ามังเงกให้มังเงกข้าทำไม ให้มังเงกทำไม ข้าคือท่านขุน
ไม่ได้ให้มังเงกเขาบอกว่าข้ารู้แล้ว
อยากให้มังเงก
พับแขนเสื้อขึ้น
รู้หรือยังว่าลูกสาวข้าถูกจับตัวไป
นี่นิ้ว
ข้ารู้แล้ว
แม่มึงต้มน้ำร้อนเลย
อะไร
มีขิงละ
ไม่ใช่น้ำขิง
เวียนดีนะ
นิ้วเขาชี้ข้ารู้แล้ว
เสียดายแหวนเนาะไม่น่าใส่เลย
อ้าว
ที่ผ่าน
ว่ายังไงว่ามาจะมาทำ
โอ้โห โอ้โห เป็นไงเตะครอบจักรวาล
โชว์เลยพ่อคุณ
360 องศา
โชว์เลย
พับกระดาษให้เป็นกบ
เป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวดู
โถยังอุตส่าห์เต้นอีก ช่วงสั้นเหลือเกิน แกก็ปากเอาไว้เดี๋ยวนี่เขากำลังเต้นอยู่หรือเขาพาจิ้งจก
เขา
อะไรบ้างเดี๋ยวไปกันมาชิดหยุดเขาเป็นนักไวยากรณ์
ไม่ใช่แมงสาบ
ไม่ต้องใช้ดนตรีใช้เต้นเอาเฉยๆแล้วก็เล่นไปด้วย
นี่ไปว่าเขานะเขามีเจ้าของมีเมียไหมมีป้ายแขวนคออยู่
โอ้ยไม่ใช่ accessory เขา
อ๋อเหรอ
แม่มึงนี่ปีนี้ไม่ได้ฉีดปลวกเลยเหรอ
ไม่ใช่ปวก คนนะคะคุณพี่
ก่อนจะมานี่มาได้ยังไงเขาปูนขาวหยอดแล้วถึงออกมาได้
ไม่ใช่หอยหลอด
ห้ามชี้นั่นท่านเจ้าขุน
ใช่ แต่คุณหรือท่าน จะมาโชว์อะไร
เดี๋ยวข้าจะพับกระดาษให้เป็นกบ
โชว์เลย
ไม่ต้องเอาดนตรี
เต้นด้วย
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องเล่นกลอ่ะแต่ทำเสียงแล้วเต้นไปเรื่อยๆชอบ
นี่ ช็อต
มีสะดุ้งขาฉีกอีกโถ่เอ้ยยังมีให้ฉีกอีก
โชว์เลยดีกว่า
พับเป็นกบพับยังไง ดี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 
โอ้โหท่าเยอะซะด้วย ไม่น่ากรีด ฟ้าฟ้าฟ้า
มันจะพับเป็นกบ
แล้วก็หัวปักดินและฉีกขาออกนี่นึกว่าโลโก้ลิโพเนี่ย
เข้าใจเปรียบ มันจะเป็นกบได้ไงท่านเศรษฐีดูให้ดิโอ้ เยี่ยม
มาแดงมาแดงมาแดง
โอ้โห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 
โอ้โห
จับไว้จะโดนลงบ่อจับไว้จะโดนลงบ่อ